สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุคนสุหม่องสุบอนพบพอกันอีกแล้วกับซ่องน้องเดือนพี่น้องเอ้ย บาดพี่น้อง เทิงหน่อยเทิงนม
สบายดีป่ะลุง
พากัน
ปานผ่ามื้อนี้ ถ้าเอาเสือตัวนี้ออกนี่ผ่ากันแน่นอน
<laughs> พากันเหตุปีช้างอนาจำห่ำอยู่
กินส้ม
คุณสม
บาด
มาค้ามือไผมือมันเลย
<laughs> พากันกินสมพี่น้องเอ้ย คนท้องเงินคนกินสมก็อดบ่ได้ ซิ่งก็ไปอีกพี่น้อง เพิ่นคนเดียวนะบังได้สี่หาคน <laughs>
อ่าเห็นมันคุณหนาคุณตา
อ้าวสะ <laughs> พอลีก็เฮ็ดแล้วสิสิอัน สิเขาไปปิดไว้ใหม่พุ่นน่ะ
ก็มันใหญ่ใช่ไหมเหรอเขาเยื่องเวนคู่มือคือจะว่าธรรมดา
นาน
อย่าบอกจังสั้นพี่ปุ้ยเดี๋ยวบอกควันจะบอกให้สอนรถนำ
เออ ไปกับไปกับเมียข่อยบ่มีหยังหรอ
อืม
มีแต่ติอันเปลี่ยนยางมีกับตีนแตก
มีแต่ตีนแตก กินจุกอันนี้แต่ติดโควิดอยู่ติดเป็นบัตรคนมัน เขาบอกกินชุ่มแซวแล้วบอกว่า
เออก็เหมือนซุ่มแซวเกินอันเกินจะคนบัดนี้ก็ให้ห่างกันสองเมตร
เอาเดี๋ยวบ่มีทาง
บ่ฮอดแมส บ่ฮอดแมส บ่ฮอดแมส
แต่คือ
คืนนี่ฮอดอยู่แมสนะ
ความกินเป็นใหญ่
เออ <laughs> กินอิ่มจังตายกะยามันเพราะว่า เพิ่นให้ใส่แมสปิดปากคักแน่คันปิดปากก็กินบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ผู้ใดพี่น้องเอ้ยฮาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งผู้ใดตั้งเฮือนพยาบาลเลิศพยาบาลอันเถาผู้แหละ ว่าสิพาพ่อน้องเดือนไปหยังตอนนี้กำลังโทรตามพ่อน้องเดือน ก็สิออกประหลาดอะเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิโมโห ไปพบพ่อกันอยู่เฮือนพยาบาลเลิศเนาะ มาหับเอาลิงพี่น้องเอ้ย บ้านมากับลูกสาว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
สบายดีป่าลุงลูก สบายดีป่าลุงอ่ะ อ่ะสบายดีป่าลุงอ่ะ อ่ะ
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงลูก สบายดีป่าลุงเร็ว สบายดีก่อนอย่าขันอยากไปเร็ว
สบายดีป่าลุง
อ่ะ สบายดีป่าลุงเร็ว ไป
อย่าขึ้นโหลดอย่างเดียว
บ่สบายดีครับ
มาหับเอาลิงพี่น้องเอ้ยลิงตัวผู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุงบ่สุขทุกคน เมื่อย
มาหับเอาลิงไปขึ้นมะพร้าว
ไปไปลุ้นกันเนาะพี่น้อง เตรียมห่อข้าวเนาะ ขึ้นมะพร้าวมาไว้เฮ็ดอันพวกข้าวต้มขนมเนาะเพื่อเราสิได้จัดงาน
เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เข้าใจเตรียมห่อข้าวยัง
อืม
สี่ห่อห่อข้าวสากห่อข้าวมาดับดินนี่เด้อพี่น้องตามประเพณี
นี่
อีกสองสามมื้อเฮาก็สิไปหาหมักพร้าวหาหยังเตรียมไว้เฮ็ดขนมมกเฮ็ดอันข้าวต้มตัดเนาะ
ไป
ก็สิไปเบิ่งหมักพร้าวว่าสิเป็นจั่งใดสิเป็นตาขึ้นเป็นตาเอาอยู่บ่
ลุ้นกันเนาะพี่น้อง แต่ก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยถ่ายทำให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ
โดย พี่น้องกำลังย่างไปพี่น้องเอ้ย ห้าวรถมันมีรถเข็นก็สิได้อุ้มเอาดำหน่วยนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนบางคนกะ โยกรถเข็นไปแก่เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> คนบางคน
พ่อ
วาดเพิ่นว่า เพิ่นจะเต็มรถเข็นผัวสันเออ
เรือบ่เรือบ่ฮู้จัก
โพดโพดพี่น้องเอ้ยคนบางคนก็ได้ ก็ยาเพิ่นซักพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีโต๊ะกินซอย
คนคนนั้นเขาเพื่อเป็นหลายคนเนาะ
ครอบครัวเพิ่นหลายคนในโตเพิ่นก็มีหลายคน อึงลึงอึงลึงก็เจ้าสิแผดซะบ่จัก
โอ้ย เป็นแผลไปจัง อยากนำ มันแผล
ว้าย เลี้ยงเธอเดียวพอ
เอานี่บ่
มาหอยไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยลิงกำลังสิขึ้นมะพร้าว ลิงเพ่ง เป็นได หึ
โอ้ก็อาชีพเก่าพี่น้อง
อาชีพเป็นลิง
อืม แต่มันก็บ่คือเก่าเว้ย นักดาบเว้ย
แต่ก่อนไปขึ้นกี่ซี่ได้เดือนที่เพิ่นบ่ได้ขึ้นแต่ดนแหละ เพิ่นสบายแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่เพิ่นมีแต่อยู่เฮือนเอาลูก หาเมียหาเงินให้ใช้ เอาโว้ย ลิงเพ่งกำลังขึ้นมะพร้าว แม่นยาคู่บ่ เพิ่นขึ้นฮอดเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาเลยหน่วยหนึ่ง ลิงแหนลงมาเลยหน่วยหนึ่ง เอาไปพันนั่นน่ะมันหาเจ้าของลงซะเนาะ เอ้าห่าง จับดีๆได้ ปุ
แกแต่ว่าทำเลยเนี่ย
เออผู้ดีกาพงเฮ้ย ตัวมันข้างนะอ่อนหรือแก่ เออลงมาวัดแซงนะ พอดี แม่นบ่ พอได้กินบ่ แค่แต่มันแตกหั่นแหละ
แม่กูทัก
เอ๊ะบุ่มอาแตกมุนอะยะ
เอาลงยืมหมาแก่มันเลย
เอาลงอีกจัก สี่หน่วยสองหน่วยสี่หน่วยสี่หน่วย
เอาอีกเลย
เอาลงโลดแซงนั่นแหละแล้วก็พอ บึ้ม พ่อบัดนี้ พ่อ งัวมาแล้วพอแล้ว
มันบ่อ่อนโหดบัวจะไปใส่ เดี๋ยวนะออกแล้วครับเดี๋ยว
ถีบลงมา จุบ โอ้ยแต่เสียดายแตกจ่อย <coughs> งัวมากินใบอันนี้ อ้าวหน่วยนี่ อันนี้ปลอดภัย
ต่อมาเด้จะบ่ได้กิน
พอแล้ว เรายังชิบักอยู่ได้นี่ แม่เรากินบัดบักแน่
ออกนี้เด้อ
เออ มีแต่งัวแหละ
ข้างบ่
ข้างข้าง
ข้างอีกอยู่
อ่ะ ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย บึ้ม เป็นได้หน่วยตัวน่ะ มันข้างอยู่เหงาพี่ได้ มันข้างอยู่ต้นงิ้วพี่น้อง พอลองเดือนไปเอาอยู่ต้นงิ้ว แต่พอลองเดือนเป็นลิงเมื่อนี่ จะมาใช้คนกะ เห็นแต่ต้นไม้สั่นอื้อ
เช็ดพวกหิวน้ำบ่จ๊ะ
บ่นะ น้ำกับบ่ร้ายดอก
ฮะ
คนบาป
น้ำกับบ่หลาย
เออ
โอ้
<laughs>
ฮะ
น้ำเบิดสองต้น
ปาดเถอะ
<laughs> คนบาป <laughs> เราบาปต้องหิวน้ำ
พอต้นงิ้วน้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะ ตายแล้ว
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
เอาบุญเพ่งในปีนต้นงิ้วน้ำเลย อึ๊บอืม
เรียบร้อยพี่น้องป้าหมูแดง
อืม
อึ๊บ หาบ่วงมานำโลดหมวยเอ้ย
มีพอดีกินมา
มาปะเฒ่า ไม่เฒ่าได้บ่กินป่ะ ฮะเออ
โบเนี่ยเอาไปผ่าบนรถ
แม่เอาไปผ่า
เนาะ
ตัวมันแตกเด้
ตัวมันแตกสองสามหน่วย
จึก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 
ว้ายนางแมวข่อยมาเลย
นี่พี่น้องเอ้ย
อืมอันนี้คือสีอ่อนนี่นั่น
อืม อืม
ผ่าไปเลยเนาะตัวมันแตกเนาะ
เป็นไง
กาบมันนะ
อ่อนโพดพู้นแล้วนี่
อืม
นี่อยากอ่อนอยู่
มาสิเอาไปผ่าอยู่
เนี่ย เลือกเอาแล้ว อ่อนโพดไปจัก
อืม
ฮะ
ผ่าหาย
เล็บ
เออ สิพาพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าโบ กกหมากกกหมากพร้าวก็อยู่เพื่อนพยาบาลพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหมดแต่ว่าอันนี้
<coughs> เพื่อนพยาบาลเลิศ
อันเนี้ย ได้ กินเองเลย
ไม่นั่ง
เป็นไงปะ
แซ่บ
อย่ากินลายเด้อสิเหี่ยวเหี่ย
ได้มาเอาได้
มาครับเตรียมยังมาเอากับอันนี้แหละพี่น้องบ่วงดิ
บวง รีวิวบวง ได้เอา
ไปเอาน้ำอันไม่เถาก็ได้อี
เดี๋ยวแล้วนี่
มันแตกมันแตก
ดอกหัก อย่ากินแบบธรรมศาสตร์
มันแตกซ้ำหน่อยพี่น้องเลย
เอา
อืม
หน่อยอ่อนมัน
ให้ไม่เถาน้ำได้
เอา ยืนเฉยอย่างไรเอา
มีแต่พอดีกาพงเนาะ
เห็นโตอีก สงสัย
บ่นี่นะ
อันนี้สามหน่วยนี่สิไปให้แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย บังบัง
ได้อะ
ผมไปกินน้ำอีพอลูก
อันนี้อะมันอยากขึ้นเราเคนน่ะ
ขึ้นรอเคนมึงไม่เอาผ้าไปให้แม่เฒ่า
ได้อะ
หาเลยหน่อยเดียวน่ะ แกแห้งแน่นะ
อืม
ไว้นี่นะ มันจะกาพงทุเรียนขนมมัน
ตกตัดก็ได้คือกันแหละ
พอดีมันเนาะ
บ่วงเนี่ย
บ่วงเอามา
มันอยากอ่อนโพดเนาะ
สูตรให้นี่อืม บ่วงมา
ทางนี้ก็พากันกินขมุกขมุยโอ้ยคือว่าผ่าอีกเคยหน่อยนะ ผ่าสุปลากินอีก
มันจะไปเจ็บหลอดเค็มหน่อย
อืมพี่น้อง
เรือ
เฮ้ย
อืม
ส่วนแม่ม่านนี่ก็เอาเมื่อเสมอได้เนาะพอืเอาเมื่อสิบหน่วยก็สิเอาเมื่อจักสิบหน่วย
อ ม
<laughs> เอามื่อสับเมื่อได้
เออเมื่อสามเมื่อได้
ถ้าถ่ายบ่
<coughs> สุดแล้ว
บ่บ่ครับพ่อเฒ่าเนี่ยบ่มาอ้อมมัน บ่แล้ว
เอาอ่อนช่องหน่วยหั่นน่ะ
ไป
ก็จะพายหน่วยหนึ่งก็ได้หน่วยเดียวมือให้พ่อใหญ่ เบิดเท่านั้นแหละ ลูกเดือนอีกเด้อ
มือหายเด็กหน่อยกินพอแหละ
ลูกเดือนก็บ่ทันได้กิน
พอแล้ว
อะไรพี่พี่น้องไอ้คลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วพาที่เขามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
เป็นกำลังใจพ่อน้องเดือนเด้อพี่น้อง
ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปนะ
คอมเมนต์เข้ามาหลายๆเนาะเป็นกำลังใจพ่อน้องเดือนขึ้นต้นมะพร้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
สุดยอดแซ่บ
พอกันคลิปหน้ากับสบายด
สบายดีพี่น้องี ฮะ